เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาเปิดคลิปที่หน้านี้เลยนะครับทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับเซ็งหมูกระทะทักมาขายรหัสให้ผมนะครับทุกคนดูข้อความดิ พี่ครับผมมีรหัสมาขายครับของแรเยอะเฮ้ย ขาย 3,000 ผมต้องใช้ตังครับ ผมก็เลยตอบไปฮะรหัสอะไรงง ปึ๊บแล้วน้องเขาก็ตอบมานะครับรหัสเกม FreeFire ผมก็เลยถามแรจริงเปล่า 3,000 ไม่โกงนะ จริงครับผมต้องใช้ตังค์ผมให้รหัสพี่ไปเช็คก่อนได้เลยผมก็เลยตอบไปเอาดีจริงๆหรอไหนถ้าถูกใจเดี๋ยวพี่ปิดเอง แล้วน้องมันก็ส่งรหัสมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับเข้าดู ผมก็เลยโอเคครับรอแป๊บพี่เข้าแป๊บ เฮ้ย 3,000 ของแล้วทุกคน มันโกงหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเข้าดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนไปเราไปเจอกันในเกมเลย let's go โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมเข้ารหัสน้องมันแล้วนะที่ขายงบ 3,000 เมื่อกี้นะครับไปดูเลยนะครับน้องมันบอกมีเสื้อแรงแดงด้วยของแรเพียบ ไปน้องมันต้องการเงิน ผมขอดูรหัสก่อนนะถ้าถูกใจเดี๋ยวผมจะปิดให้น้องมันนะครับเฮ้ยเปิดมาก็มีเสื้อแรงแดงเลยว่ะทุกคนหูเสื้อแรงแดงหัวขาวเฮ้ยกระเป๋าซีซั่น1ด้วยของแรเกงปีกนกแดงด้วยว่ะเฮ้ย รีบปิดเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูชุดก่อนนะครับทุกคน 3,000 บาทจริงหรือเปล่าเนี่ยแฟชั่นมีชุดไดโนขาวแล้วก็ชุดทุงทุงชุดน้องหลาม ชุดช้างก็มีว่ะอันนี้ชุดแรนะครับเนี่ยประมาณ 5-6 ปีก่อนนะครับมันแจกนะชุดนี้แล้วก็ ชุดก๊อตจิเขียวนะครับชุดนี้ก็แรเหมือนกันนะครับทุกคนอู้รหัสตึงเลยแหละ รีบปิดรีบปิด 3,000 คุ้มจริงไหมเนี่ยเฮ้ยนึกว่าน้องมันโกหกนะครับทีแรกโอ้โหมีหัวขาวด้วยนะครับหัวก็317นะครับทุกคน หัวก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับทุกคน โอ้ยแบบหัวบูย่าพาร์ทหัวขั้นเอ้ยมีชุดอันเป็ดเหลืองด้วยทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม หัวเยอะเนี่ยหน้ากากโอ้ยหน้ากากไฟด้วยว่ะทุกคนมีหน้ากากไฟด้วยแล้วก็มีหน้ากากผ้าปิดปากด้วยนะครับทุกคนหน้ากาก198นะครับหน้ากากก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอ้เยอะเยอะโอ้ยหน้ากากไฟสีน้ำเงินก็มีว่ะทุกคน เยอะจัดเลยเยอะจัดเลยดูดิ ไปดูหน้าเลยหน้าก็ประมาณนี้นะครับ61นะครับทุกคน นี่เลยชุดมีชุดเสื้อแรงแดงด้วยซีซั่น2ด้วยนะครับแล้วก็มีซีซั่นอันนี้ซีซั่นอะไรซีซั่น3ใช่ไหมทุกคนน่าจะซีซั่น3นะครับอันนี้ซีซั่นอะไร อันนี้น่าจะซีซั่น4นะครับใช่ไหม ซีซั่น4หรือซีซั่น5อันนี้ซีซั่น4อันนี้ซีซั่น5หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับอุ้ยมีสักทองด้วยทุกคนไอดีนี้เอาดีมีเสื้อแรงแดงแล้วก็สักทองนะครับทุกคน นี่ไงเสื้อนักแข่งสีดำก็มีนะครับทุกคนโอ้โห เยอะเยอะเยอะไอดีนี้ของฟูจัดเลยผมบอกเลยทุกคน ฟูมากเลยทุกคนโอ้โห ID นี้เยอะจัด ID นี้เยอะจัดดูดิชุด655ทุกคน ชุด655อุ้ยเอาดีอุ้ยมีชุดซีซั่น1ด้วยทุกคนเอ้ยเอาว่าทุกคน เอาดีมีชุดซีซั่น1ด้วย 3,000 บาท เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมต้องรีบปิดด่วนเลยนะครับทุกคนอุ้ยเสื้อสปอนเซอร์ก็มีนะครับทุกคนเนี่ย เอาว่ะโหได้รหัสตึงแล้ว RNON ได้รหัสตึงละ โหเกงมาดูทางด้านกางเกงนะครับมีกางเกงปีกนกแดงนะครับแล้วก็เกงช้างเหลืองนะครับแล้วก็เกงชายนะครับกางเกงชายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เกงยากุซ่าเกงนักแข่งอันนี้ก็นักแข่งนี่ก็นักแข่งอันนี้ก็นักแข่งนะครับโหอันนี้ก็นักแข่งเหมือนกันนะครับโอ้โหกางเกง375นะครับทุกคนเนี่ยเลื่อนดูให้ทุกคนดูเลยนะครับ โหเยอะจัดเลยทุกคนผมต้องรีบปิดแล้วเอ้ยกางเกงขาวนี้ก็มีสวย ต้องรีบปิดแล้วเอาเป็นรหัสหลักได้ไหมเนี่ยโอ้โหเสื้อแดงแดงด้วยอันนี้เสื้อแรนะหายากมากเลยนะครับทุกคน มาต่อทางด้านรองเท้าเลยนะครับมีรองเท้า เท้าเปล่าแล้วก็เท้ายูนิคอร์นแล้วก็รองเท้าแตะนะครับเท้า Converse นะครับรองเท้าก็โอ้ยเกมค้างว่ะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ถึงรองเท้าแล้วใช่ไหมครับรองเท้ามีอยู่337นะครับทุกคนเนี่ยมีเท้าเปล่าเท้ายูนิคอร์น มาเลื่อนให้ทุกคนดูเลย ประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โห ของโคตร rare โคตรตึงโอ้ยมีเท้านี้ด้วยว่ะ รองเท้าเซตอะไรก็ไม่รู้นะเท้าแตะเขียวก็มีทุกคน ดูดิโคตรตึงอ่ะ ไหนไปดูคอลเลกชันหน่อยอุ้ยกระเป๋าซีซั่น1ทุกคนอันนี้กระเป๋า rare มากนะครับทุกคน rare จัดเลยนะครับทุกคนบอกเลยใครแบบมีในรหัสก็ 1,000 บวกขึ้นนะครับ กระเป๋า141กล่องศพ109แล้วก็ล่ม117นะครับประมาณนี้ ถ้าสกายวิงไม่มีนะครับทุกคนอันนี้บอร์ดก็144นะครับ มาต่อกันที่ท่าทาง79นะครับท่าทางก็มีท่าซองเวล7ด้วยว่ะเฮ้ย โอ้ยท่าก็เยอะอยู่79เลยท่าเปิดตัว4ท่านะครับไอ้นี้ มีท่าปลาบู่แล้วก็ท่าหมุนติ้วติ้ว แล้วก็ท่าคิดคู่ใช่ไหมท่านี่แล้วก็ท่านารูโตะนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน skill พิเศษก็ ไม่มีนะครับทุกคน เฮ้ยมีอยู่เฮ้ยไม่มีดีกว่าไม่มีนะครับทุกคน ท่าทางพิเศษก็ไม่มีนะครับทุกคนประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย ไปแต่เดี๋ยวเราไปดูชุดผู้หญิงบ้างนะครับเผื่อชุดผู้หญิงมีชุดแลเฮ้ยชุดผู้หญิงก็มีสักทองเหรอเอาดี มีสักทองแล้วก็ซีซั่น1ก็มีนะแล้วก็หัวขาวนะครับทุกคน มาชุดโอ้โหมีหัวดำด้วยว่ะแล้วก็มีหัวแกะด้วยหัวผมแกะใช่ไหมแล้วก็หัวแมวแล้วก็หัวมีกักเกิลนะครับทุกคน เหมือนว่าจะมีไม่ค่อยเติมเยอะนะหรือเปล่าโอ้โหแต่พาม7เลยไม่เติมเยอะไม่ใช่ละ พามเวล7เลยนะครับทุกคน โอ้โหมีหัวอุ้งอุ้งด้วยอุ้ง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  ไหนโอ้ยหน้ากากไฟนะครับมาเสื้อผู้หญิงก็เสื้อแรงแดงเหมือนเคยแล้วก็สักทองนะครับทุกคนนี่อันนี้ชุดผู้หญิงนะโคตรแรเลยนะชุดนี้เอาจริงแรจัดเลยนะ ก็มีชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ชุดก็655นะครับเหมือนชุดเขาจะไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนชุดไม่ค่อยเยอะนะ ทั้งชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะแต่มีของแรพวกสักทองพวกเสื้อแรงแดงนะครับทุกคน เฮ้ยกางเกงปีกนก ของผู้หญิงด้วย นี่กางเกงเลดไลท์ก็มีนะครับทุกคนชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้เลย ไปเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ คลิปนี้แบบอัดด่วนเลยนะรีบอัดด่วนเลยนะน้องมันทักมาผมก็รีบแบบคุยๆแล้วก็เข้าดูเลยนะครับทุกคนในงบ 3,000 บาทนะครับทุกคนโอ้โหดูดิ ชุดแรเต็มเลยอ่ะรองเท้าหมีสีชมพูแล้วก็เท้ายูนิคอร์นเท้านี้นะครับหลักๆที่ผู้หญิงเขาชอบใส่นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันต่อเลยนะครับทุกคน skin ปืนจะพร้อมเล่นไหมนะครับในงบ 3,000 บาทแต่ผมว่าก็คุ้มแล้วได้เสื้อแรงแดงได้ สักทองก็คุ้มแล้ว เอ้ยเปิดมา M4 ก็ 14 กระบอกเลยนะครับแต่มีเวล4นะมีของ EVO ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็ดีอันนี้ damage 1อัตราการยิง2นะครับ โอ้ย M4 ได้ M4 เล่นได้ M4 เล่นได้ มาต่อทางด้าน AK นะครับไม่มี AK อัพเวลนะครับแต่มี AK มังกรขาวนะรหัส 3,000 นะครับอันนี้รหัส 3,000 damage 2แล้วก็อัตราการยิง1นะครับ AK มี11กระบอกเลยทุกคน มาต่อทางด้านสกาหุ้ยสกาเวล6เหรอเฮ้ยจะเวล7อยู่แล้วโอ้โหสกาก็สกาอัพเวลนะครับแต่อัพถึง เวล6นะครับสกาก็มี12 skin นะครับทุกคนส่วนกอซ่านะครับกอซ่าใช้เป็นของแม่นยำ1แล้วก็เจาะเกราะ2นะ กอซ่าไม่มีของลั่นเลยว่ะทุกคน ไม่มีของลั่นนะครับทุกคนไม่มีอัพเวลด้วย มาต่อทางด้านปืนฟาร์มาสเลยนะครับฟาร์มาสก็ใช้เป็นของฟาร์มาสลูน่านะครับ damage 2แล้วก็ระยะ2ระยะละทุยระยะ1โห แล้วก็ XM8 นะครับปืนที่ผมเล่นบ่อยจัดเลยนะครับก็ เป็นของ35เพชรนะทุกคนแล้วก็ AN ก็ damage 2นะครับแม่นยำ1นะพาร์ทมาอุ้ยมี AUG โคโน่ด้วยอันนี้ผมโคตรชอบเลยนะ ลั่น2แม่นยำ1นะ AUG ก็มีของ EVO ด้วยนะครับทุกคน AUG 9กระบอกพาราเฟล9กระบอกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลย Kingfisher 5กระบอก G36 2กระบอกนะครับทุกคนแล้วก็ M14 มีของ35เพชรนะเป็นตัวทางด้านตัวด้าน2นะครับทุกคน M14 มี6กระบอก SKS มี7กระบอกนะครับ SKS ใช้เป็นของ damage นะ7กระบอกประมาณนี้เลยแล้วก็ SVD ใช้ลั่น1นะครับความเร็ว reload 1นะประมาณนี้ Woodpecker เอ้ย Woodpecker อัพเวลด้วยว่ะเป็นเวลแต่เป็นเวล4นะอัตราการยิง1แล้วก็ damage 2นะครับทุกคนประมาณนี้ AC 80ใช้เป็นของ magazine 1แล้วก็เจาะเกราะ1นะครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่าได้อยู่ AC 4กระบอกเลยอะ มาต่อทางด้านปืนกลมือเลยนะครับ M249 นะครับ M249 ทำไมไม่ใส่ StatTrak ไม่ใส่ อุ้ยนี่ไงทำไมไม่ใส่อัพระยะ1แล้วก็ความเร็ว reload เนี่ย ความเร็วเคลื่อนที่M60 ก็เป็นของ35เพชรอีกแล้วนะครับไม่มี EVO นะ แต่เป็นของลั่น2อันนี้ถือว่าดีอยู่ มาปืนขอดก็อัตราการยิง1แม่นยำ1นะครับปืนขอด patch นี้โคตรโกงเลยนะผมแนะนำไปเล่นดูนะครับปืนขอด patch นี้ ได้ใช้ขอดสักทีหลังๆ patch หลังๆนี่ไม่ได้ใช้เลยเพราะมันไม่โกง มาต่อทางด้านปืนกลมือนะครับก็เป็นของ UMP ใช้35เพชรอีกแล้วลั่น2นะครับเหมือนว่า skin ปืนจะไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะก็พอเล่นได้อยู่นะ MP5 ลั่น2 15กระบอก VSS 7กระบอกนะครับ VSS patch นี้โกงมากเลยนะครับโคตร double โกงเลยนะครับทุกคน ส่วน MP40 ก็ลั่น2เหมือนกัน8กระบอก P90 ก็ลั่น2นะครับ P90 9กระบอกนะครับส่วนทอมสันนะครับทุกคนมีอัตราการยิง1นะครับแล้วก็แม่นยำนะครับ ส่วนวิกเตอร์อัตราการยิง1แล้วก็แม่นยำ2แม็ก10ก็ damage 1แม่นยำ1แม็ก10มี9กระบอกไบซันมีอยู่4กระบอกนะครับใช้ระยะแล้วก็แม่นยำนะครับ มาต่อทางด้านปืนลูกซองเลยนะครับทุกคน <laughs> ลูกซองยาวก็เวล4นะมีซองอัพเวล8ด้วยนะครับแล้วก็มีซองอัพเวล7ด้วยแต่เวล7ก็ตันสุดแล้วอ่ะโหมีซองอัพเวล8ด้วยว่ะโคตรเอา ส่วนทางด้านปืน SPAS นะครับก็แม่นยำแล้วก็ความเร็ว reload อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าหน่อยนะครับเพราะบ้านผมเลี้ยงหมาเยอะมากนะครับ ส่วนทางด้านลูกซองควงนะครับใช้เป็นของอัตราการยิง2แล้วก็แม่น damage 1นะ กูมีซอง DTAC ด้วย แล้วก็แม็กเซเว่นก็ใช้เป็นของ damage แล้วก็ magazine นะทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนทางด้านโทก้อนก็มี skin อยู่นะ2 skin เลย ใช้เป็นของระยะ1แล้วก็ความเร็ว reload 1 sniper อู snipe assassin เลยทุกคนในนี้แรงมากนะครับ damage 2นะเจาะเกราะ1ด้วย มา <coughs> โอเคครับทุกคนมาต่อทางด้านปืนคาก็ damage 2 Barrett ก็มี2กระบอกนะ ได้เอ้ยอัตราการยิง1แล้วก็ magazine นะประมาณนี้ปืนพกมีปืนพก assassin ด้วยนะครับกิจกรรม assassin นะตอนจำได้นะครับอัตราการยิง1แล้วก็ระยะหนึ่งแม่งลิ้นพันกันรีบเกินนะครับทุกคนได้ดีแลมา รีบอัดคลิปเลยนะตอนนี้อาวุธประชิดกระทะมี25มีดพร้า22ไม้เบส21คาตานะ10เฮ้ยคาตานะ6อันอุ้ยคาตานะอันนี้เท่นะผมโคตรชอบเลยเวลาแบบเราใส่เก็บในปลอกมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้เนี่ยเห็นไหมมีเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้โคตรเท่เลยนะผมโคตรอยากได้เลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วย คาตาเอ้ยอันนี้ rare อันนี้ rare อันนี้มาในกิจกรรมขั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เคียวแล้วก็หมัดนะครับหมัดมีอยู่2หมัดนะครับหมัด One Punch Man นะครับหมัดจริงจังนะหมัดนี้ rare จัดเลยแล้วก็หมัดน้ำแข็งนะครับหมัด2หมัด ระเบิด 61 ไอวอล26 นะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้ย มีพามด้วยว่ะ พามเวล7นะครับ คืนเลเวลพามกิจกรรมพามนะเวล7นะครับทุกคน เติมไป 175,075 เพชรโหเติมโคตรเยอะนะครับ เติมอีก 24,925 ก็ได้เวล8แล้วนะครับทุกคน ID โคตรตึงโคตรแรเลยนะครับ 3,000 บาท ผมว่าผมรีบปิดน้องมันด่วนเลยนะครับทุกคน อันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมอัดคลิปแล้วมารีวิวให้ทุกคนดูเลยในงบ 3,000 บาทโคตรแรเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปปิดน้องมันก่อน เดี๋ยวน้องมันเปลี่ยนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมจะมาแจกรหัสทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมมีรหัสจะมาแจกคนดูด้วยคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย